วงการตลกช็อก เด๋อ ดอกสะเดาป่วยหนักเส้นเลือดก้านสมองแตก เพื่อนพ้องแห่ส่งกำลังใจ เผยนาทีเข้าเยี่ยมแม้พูดไม่ได้แต่สู้ไม่ถอย วงการบันเทิงไทยต้องพบกับข่าวที่สร้างความสะเทือนใจอย่างมากอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่าตลกอาวุโสผู้เป็นที่รักของแฟนๆอย่างเด๋อ ดอกสะเดา หรือชื่อจริงว่านายสมใจสุขใจวัย 71 ปี ได้ล้มป่วยกระทันหันด้วยอาการเส้นเลือดก้านสมองแตก และต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินธร เขตเวช โดยอาการที่เกิดขึ้นไม่เพียงสร้างความตกใจให้แก่ครอบครัวและเพื่อนสนิท แต่ยังกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เพราะเด๋อ ดอกสะเดาถือเป็นบุคคลที่สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับคนไทยมานานหลายทศวรรษ การที่เขาต้องเผชิญกับอาการป่วยเช่นนี้ทำให้หลายคนรู้สึกเศร้าและเป็นห่วงอย่างยิ่ง เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่น้าสังข์ ดอกสะเดาตลกรุ่นน้องและเพื่อนสนิท ได้โพสต์ภาพของเด๋อในสภาพนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงผู้ป่วย โดยมีสายให้ออกซิเจนและท่อเจาะคอเพื่อช่วยในการหายใจ ภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียล สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่เห็น เนื่องจาก